ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทสิงห์เบเวอเรจจำกัด บริษัทให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของพนักงาน และบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่ของบริษัท โดยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมขององค์กร เพื่อความปลอดภัยของท่าน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้ปฏิบัติตนดังนี้ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สัญญาณเสียงแจ้งเหตุฉุกเฉินจะดังขึ้น พร้อมสัญญาณไฟที่กระพริบตามจุดต่างๆ เมื่อท่านได้ยินเสียงแจ้งเหตุฉุกเฉินนี้ ให้ท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน ซึ่งมีป้ายแสดงตามจุดต่างๆ โดยรอบ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่นำการเยี่ยมชมที่อยู่กับท่านขณะนั้น จะพาทุกท่านไปยังทางออกที่ปลอดภัย ทางออกฉุกเฉินจะถูกออกแบบไว้เพื่อความปลอดภัยของท่าน ให้ใช้บันไดลงมาชั้นล่างสุดของอาคาร เมื่อท่านลงมาชั้นล่างสุดของอาคารแล้ว ให้ท่านเดินไปยังจุดรวมพลของบริษัทที่ใกล้และปลอดภัยที่สุด เมื่อท่านถึงจุดรวมพล เจ้าหน้าที่นำการเยี่ยมชม จะตรวจสอบรายชื่อและความปลอดภัยของท่าน หากพบว่ามีผู้ติดอยู่ในอาคาร ทีมฉุกเฉินจะเข้าช่วยเหลือตามแผนฉุกเฉินของบริษัท เพื่อความปลอดภัยของท่าน สิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ หนึ่ง ไม่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สังเกตป้ายทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ตัวท่านมากที่สุด สอง ไม่วิ่งให้ใช้การเดินเร็วเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ สาม ไม่ใช้ลิฟต์เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้ใช้บันไดทางออกฉุกเฉินเท่านั้น ด้วยความห่วงใยจากบริษัทที่คำนึงถึงความปลอดภัยของท่าน เป็นสิ่งสำคัญที่สุด กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยต่างๆ หากพบเหตุไม่ปลอดภัย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นำการเยี่ยมชมของท่าน หรือสามารถแจ้งเหตุได้ที่โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ หรือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า